สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้จังหวัดศรีสะเกษพาทุกท่านมา ย้อนรอยชมโรงภาพยนตร์เก่าของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นั่นก็คือโรงภาพยนตร์ศรีสะเกษรามานะครับคุณผู้ชมครับ ศรีสะเกษรามาตั้งอยู่ด้านหลังสถานีรถไฟนะครับ อยู่แถวๆสถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับนี่คือโรงภาพยนตร์เก่าของจังหวัดศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษ รามานะครับ ปัจจุบันนี้ โรงภาพยนตร์แห่งนี้ก็ยังคงตั้งเด่นตระหง่านนะครับยังไม่ได้ทุบทิ้งนะครับเป็นอาคาร หลังเก่านะครับเป็นตึกเก่าๆนะครับก็ยังไม่ได้ทุบทิ้งไปไหนนะครับโรงภาพยนตร์ศรีสะเกษรามาครับ นี่คือบริเวณภายในของโรงภาพยนตร์ศรีสะเกษรามานะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาย้อนรอยชมภาพยนตร์เก่าแก่ของเมืองศรีสะเกษนะครับโรงภาพยนตร์ศรีสะเกษรามาครับ โรงภาพยนตร์ศรีสะเกษรามานะครับ ยังคงเด่นตระหง่านตั้งให้ผู้คนมาศึกษา มาดูบรรยากาศย้อนยุคเมื่อยุค เก้าสิบ นะครับ นี่ครับประตูทางออกโรงภาพยนตร์นะครับตรงนี้ ถ้าหนังจบก็จะออกตรงประตูตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่คือโรงภาพยนตร์ศรีสะเกษรามาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ